ขณะที่ท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยยืนยันนะครับกรณีการล้อมรั้วลวดหนามที่บ้านหนองจานเมื่อวานนี้นั้นไทยทำถูกต้องแล้วภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงโดยโยนให้กองทัพแจ้งรายละเอียด นายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกให้สัมภาษณ์ ถึงกรณีที่กัมพูชาใช้มวลชนมากดดันเพื่อให้ไทยรื้อรั้วลวดหนามบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ผู้สื่อข่าวถามว่ารัฐบาลจะมีแนวทางอย่างไร นายภูมิธรรมตอบว่าพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ได้ชี้แจงแล้ว ก็เป็นไปตามนั้นเลย ถามว่าจะมีการเพิ่มมาตรการอะไรหรือไม่ นายภูมิธรรมย้ำว่าเป็นไปตามที่โฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงไปแล้วเพราะเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ยังกระทบกันอยู่ก็แก้ไขปัญหาไปตามสภาพการ เรายืนยันว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และทำทุกอย่างภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงที่ประเทศมาเลเซีย ท่านผู้ชมจะเห็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับบทบาทของเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญเลยทีเดียวแล้วก็ปรากฏออกมาเป็นภาพข่าวก็คือเครื่องมีเครื่องมือในการใช้สัญญาณเสียงรบกวนหรือว่า แอล อาร์ เอ ดี นะครับ แอล อาร์ เอ ดี นะครับ แอล อาร์ เอ ดี ซึ่งเป็นการส่งคลื่นสัญญาณรบกวน แต่ฝั่งของกัมพูชาเองเนี่ยกลับมีการตะโกนบอกกันแล้วก็ปล่อยเฟกนิวว่าไทยใช้แก๊สพิษนะฮะอุดจมูกกันใหญ่เลยจริงๆควรจะอุดหูนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องก่อกวนสัญญาณ ในเรื่องของการขยายเสียงเป็นเครื่องที่ใช้ทางยุทธวิธีครับ ซึ่งจากกรณีเมื่อวานที่เกิดขึ้นเนี่ยจากภาพข่าวการไลฟ์สดของกัมพูชาแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมจะเห็นภาพในโลกโซเชียล รวมถึงภาพข่าวว่าจะมีปรากฏภาพนะครับแล้วก็เสียงเนี่ยจากเครื่อง แอล อาร์ เอ ดี นะนี่แหละครับ แอล อาร์ เอ ดี ซึ่ง ย่อมาจาก Long Range Acoustic Device นะครับ เป็น อุปกรณ์ระบบลำโพงแล้วก็อาวุธพลังงานเสียงที่สามารถสร้างเสียงความถี่สูงนะครับ จนจะทำให้ผู้ได้ยินเสียงดังกล่าวนี้เนี่ยมีอาการที่ เกี่ยวกับ การปวดศีรษะ อยากจะอาเจียน นะครับ โดยเครื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นอุปกรณ์ควบคุมฝูงชนชนิดหนึ่งตามมาตรฐานสากล ที่ใช้สำหรับป้องปรามไม่ให้มีการบุกรุกเข้ามา ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณเตือนของเจ้าหน้าที่และเป็นเครื่องมือ ที่ใช้ในการช่วยสลายการชุมนุมนะครับ โดยมีการรายงานว่าเครื่อง แอล แรด เนี่ย ไม่ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บถาวรหรือว่าส่งผลต่อแก้วหูนะครับในระยะยาว ซึ่งสามารถส่งคลื่นเสียงรบกวนพิเศษที่มีความดังถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เดซิเบล เพื่อใช้ผลักดันกลุ่มคน นะครับ ที่โอแทนที่จะมีการใช้อาวุธอาวุธแรงเนี่ยนะครับเริ่มจากเครื่อง แอล แรด นี่เลยหวังได้ผลไกลกว่าอ่าแล้วก็ดีกว่าการใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็ใช้กระสุนยาง ถือเป็นเครื่องมือนะครับ ที่ส่งคลื่นเสียงได้ระยะไกลถึง สามพัน เมตรท่านผู้ชมกว่า สาม กิโลเลยทีเดียวนะครับด้วยเสียงที่ชัดเจนในทุกระยะและสามารถกำหนดทิศทางเสียงให้เจาะจงไปยังเป้าหมายได้นะครับ โดยผู้สื่อข่าวเปิดเผยถึงสาเหตุที่กองทัพภาคที่หนึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการใช้อุปกรณ์นี้ เพราะว่าเอาไว้ใช้สำหรับการสลายการชุมนุมซึ่งเป็นการตอบโต้ได้สัดส่วนตามหลักการใช้กำลัง เนื่องจากอีกฝ่ายก็ไม่มีอาวุธสงครามแต่ใช้วัสดุอุปกรณ์อื่นเป็นอาวุธเช่นไม้หรือก้อนหินก็มีการขว้างปาเข้ามาแล้วก็มีรายงานว่าทหารไทยก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเนี่ยนะครับ ก็เลยใช้อุปกรณ์นี้การตอบโต้ก็อยู่ในระดับของการสลายฝูงชนไม่จำเป็นจะต้องมีการใช้อาวุธสงครามไม่ต้องใช้แก๊สน้ำตาหรือว่ากระสุนยางอะไรในทำนองนั้น แต่ว่าเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าเครื่อง แอล แรด เนี่ยเป็นเครื่องที่เป็นยุทธการทางเสียงนะครับ ก็แทนที่จะมีการอุดหูกันแต่ กัมพูชากลับไปปิดจมูกแทน เนื่องจากมีการปล่อยเฟกนิวออกมาในฝั่งกัมพูชาตะโกนบอกกันเองว่า ไทยยิงแก๊สน้ำตาไทยยิงแก๊สพิษนะฮะก็เลยอุดจมูกกันใหญ่เลยนะครับ ล่าสุดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ทำให้โรงเรียนบ้านหนองจานที่สระแก้วจะต้องมีการสั่งปิดเรียนสองวันครับ โดยจากกรณีเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยนะครับโรงเรียนบ้านหนองจานประกาศปิดเรียนชั่วคราวเป็นเวลาสองวันตั้งแต่วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาเนื่องจากสถานการณ์ตามแนวชายแดนยังคงมีแนวโน้มรุนแรง โดยมีรายงานข่าววันนี้นะครับว่านายวรวุฒิถาวรทรัพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองจานได้ออกประกาศโรงเรียนบ้านหนองจานเรื่องการปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ เนื่องจากสถานการณ์ไม่ปลอดภัยจากเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณบ้านหนองจานโดยระบุรายละเอียดว่าจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณบ้านหนองจานมีแนวโน้มว่าจะมีความรุนแรงมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว โรงเรียนบ้านหนองจานจึงขอประกาศหยุดการเรียนการสอนเป็นกรณีพิเศษในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด ทางโรงเรียนขอความร่วมมือผู้ปกครองนักเรียนได้กำได้กำกับดูแลนักเรียนในปกครองท่านให้มีความปลอดภัยและขอให้ติดตามข่าวสารประกาศของทางโรงเรียนผ่าน Facebook โรงเรียนกลุ่มไลน์ประจำห้องอย่างใกล้ชิด จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันและก็ลงประกาศไว้เมื่อวานนี้นะครับโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองจานครับ